คะ
ครับ
Seven eight nine
Because you are ใช่สวัสดีครับพวกเราบัส
because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
โอ้ย
วันนี้แบบวันนี้เป็นหนุ่มหล่อสายแฟชั่นเออเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้มาในอ่านามของ Off-White ครับน้องพีมา
มาในนามของ Marc Jacobs ครับ ก็งาน Vogue Fest x GQ Playground นะครับ ก็เป็นงาน จี คิว สิบ ปีครบรอบ พวกเราก็ดีใจที่ได้มาในครั้งนี้ครับ
ครับก็ฝากลุคในวันนี้ด้วยครับ
เหมือนกันครับ
เป็นยังไงบ้างคะลุคเราสองคนวันนี้เราเออลุคแบบไหนบ้าง
วันนี้อะไร เอาเอาจริงเป็นครั้งแรกที่ได้ได้มาร่วมงาน จี คิว นะครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้แบบว่าเฮ้ยเป็นตัว represent จากในวง BUS X กันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเกียรติมากแล้วถ้าถ้ามีอีกก็อยากให้ชวนเพื่อนๆมาด้วยครับ
อ่าเขาเลือกมา
ครับ
เอามา
จากอะไรความหล่อ
ก็น่าจะเลือกมาจากอ่ะน้องพิมพ์ก่อนนะ
เออ ผมว่าอยู่ที่โอกาสแล้วกัน ผมว่าในวงเรามีอีกหลายคนที่ present ได้ดี แต่ว่า
ได้
พวกเราได้รับโอกาสก่อน พวกเราก็ครั้งนี้ก็ดีใจแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
แต่ว่าจริงๆพี่ขุนนี่เขาเป็นแบบว่า so hot นะเขาออกงานถี่มากช่วงนี้
ใช่ผมก็ดีใจไงได้มากระทบไหล่กับพี่ขุนเนี่ย
อุ๊ย
เออแต่ว่ามาสองคน
ครับขอบคุณ นิดนึงครับนิดนึง
อ้าวรุ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เลยแหละ
โอ้ยอย่าชมมากครับเขินเขินเขิน
อ่าเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ออกงานถี่ๆพวกเราแบบว่าเตรียมความพร้อมในการออกงานแต่ละวันยังไง
เอาจริงๆถ้าถ้าพูดเรื่องงานนี่ผมรู้สึก enjoy ขึ้นนะผมรู้สึกว่าการได้ออกงานเยอะมันถ้าตัดเรื่องความเหนื่อยความอะไรออกผมรู้สึกว่าการได้ออกงานบ่อยๆมันมัน enjoy มันถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละแต่แบบมันมันได้แบบประสบการณ์แล้วพอมันได้ประสบการณ์รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นอย่างแบบมาสัมภาษณ์สื่อผมรู้สึกผมเก่งน้อยลงนะแบบคุยกับพี่ผมเจอพี่บ่อยเนี่ย
อืม เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนเมื่อวานจริงๆเมื่อวานที่ไปงาน Q Q Face มาใช่ไหมหลังจากสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บคุยกับน้องพีน้องพิมคุยกับผมกับเพื่อนๆกันเองว่ารู้สึกแบบสัมภาษณ์สื่อเวลาออกงานเนี่ยรู้สึกแบบเก่งน้อยลงอะไรเงี้ยคุยเก่งขึ้นอะไรเงี้ย
พี่เฟส คุยเก่งขึ้นอ่าเมื่อก่อนจะ
มีมีเวลาครึ่งชั่วโมงก็ตอบได้เลยครึ่งชั่วโมง
เกรงเกรงฮะเอาผมคุยได้ครับ
แค่ชั่วโมงนึงก็ได้แล้วพี่ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
เอ อ อ่าฮะแล้วของทีมล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับถถามว่ามันก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่าพอแบบเราซ้อมมาเยอะแต่ว่าเราได้เจอแบบแฟนๆหรือว่าได้มาออกงานเจอสังคมใหม่ๆบ้างที่ที่ที่ไม่ใช่แต่แต่ในห้องซ้อมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกแบบเออรู้สึกเหมือนแบบชั่วโมงบินเราเยอะขึ้นในการออกงานแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นในแบบสัมภาษณ์ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วคือบัสเป็นงานไหนที่ห้างแตกตลอดครั้งเหมือนกัน
อุ้ยขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณ บี เอส แล้วก็ทุกๆคนที่มาดูด้วยครับเอาจริงๆก็ไม่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเยอะขนาดนี้ด้วย แล้วก็เอาจริงดีใจแล้วกันที่ทุกครั้งได้เห็นทุกคนมามาดูโชว์พวกเราได้มาดูตามมาตามงานพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสอีกก็รอเจอได้ครับ
ใช่
อ่าเอาพูดถึงอันนี้เลยซิงเกิลใหม่เมื่อวานมีปล่อยรูปปล่อยอะไรไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนมาเป็น
ฮะ
อุ้ย
ว่าเป็นแบบ
อ่ะ
ไม่เป็นไร เป็นแบบว่ามากันเท่ๆเป็น black กันมาเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะ
น้องพีมอยากพูดไหมฮะ
ก็บอกว่า ผมบอกไปแล้วในงานคิวเฟสเมื่อวานว่าเราจะกลับมาแบบว่าเป็นบัสที่ทุกคนไม่คุ้นเคยแน่นอนไม่คุ้นตาอะไรเงี้ยวันนี้เราก็ปล่อยมามีครึ่งหน้าเหรอใช่เป็นแบบหน้าครึ่งซีกของพวกเรา
เป็นครึ่งหน้าหน้า เมื่อวานเมื่อวานโชว์สันกาววันนี้โชว์หน้าครึ่งซีกอ่า
ใช่ ใช่แล้วก็
พรุ่งนี้
ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่า inner แบบเราไม่เหมือนเพลงเก่าๆที่แบบปล่อยมาอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
คอนเซ็ปต์มาขนาดนี้มันจะเป็นยังไงคะบัสจะเท่แค่ไหน
ก็คนที่ชอบโกหกก็ฟังเอาไว้นะครับ ว่านั่นแหละครับ ไปรอฟังเพลงครับ เป็นคอนเซปต์คนโกหกแน่นอน
เป็นคอนเซ็ปต์ว่าคนโกหกเหรอ
เป็นคอนเซปต์ฟาดคนโกหกไหมก็ให้ไปเดาต่อกันเองครับผม
คนโกหกนะ อ่าไปเราต่อก็แหละ
อ่ามันยังไงซิยังไงพี่พี
อ่าก็ใช่ครับผมมาในคอนเซ็ปต์แบบ dark dark อ่ะเออเห็นดูจาก
ดัง
background อะไรเป็นสีดำๆก็น่าจะเดาๆกันได้ว่า inner เพลงน่าจะประมาณไหนอะไรเงี้ยใครที่โกหกก็ฟังไว้ครับผม
เออเห็นคอนเซ็ปต์ครั้งแรก
เอาจริงผมสนน่าสนใจนะเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่ทำทำเพลงซิงเกิลของพวกเรามาครับมันเป็นเพลงแนวแบบว่าออกแนวมีความแบบเป็นเด็กๆน่ารักซนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นเด็กเด็กเด็กซ่าๆเด็กแบบหลังห้องชอบซนชวนพี่สาวจีบอะไรเงี้ยนะฮะแต่แบบเพลงเพลงใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยครับเป็นเพลงอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกโทนหนึ่งของพวกเราเป็นอีก
เออ อืม อืม
character หนึ่งของพวกเราที่ที่เอาจริงๆแล้วพวกเรายังไม่เคยได้แบบลองทำแบบเราจะมาในมาดที่มัน ปานดาราโก้มากขึ้นเท่มากขึ้นอะไรเงี้ยพี่
ใช่ครับแล้ว แล้วความความเป็นบัสมันแบบพวกเรามันคุยกันตลอดแล้วเมื่อไหร่เราจะได้โตใช่ไหม
อ่า
เมื่อไหร่เราจะโตสักทีแต่ซิงเกิลนี้ผมว่า มันเหมือนแบบสมใจอยากอ่ะ
อ่า
มันแบบได้โตแล้วได้แบบ
แค่คุณเป็นน้องเล็กนะอ่ะ
เอ้ยไม่แต่ว่าเราคุยกันว่าเออเพลงเนี้ยเข้าทางเราละเออ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพี่ปอมเหรอ
เฮ้ยผมเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
<laughs>
ไม่ธรรมดา
ทันไหมอ่ะเพราะว่ารอบที่แล้วยังเป็นน้อง
น้องชาย
ผมว่าการรับมือไม่ทันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง ในรอบนี้แล้วกันบอกว่าเขาตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยอืม
แต่ที่แน่ๆแพรวๆทุกคนนะ
รอดูได้เลยครับรอดูได้เลยฮะ
ต้องรอดูครับ
อ่ะถามถึงอ่าคอนเสิร์ตเนาะที่เดี๋ยวเราก็จะไปน็อกกันแล้วอ่าถึง
คอนเสิร์ต ครับผม
น้อง
ไหนแล้วคะยังไงบ้าง
ก็อย่างที่อัปเดตไปเมื่อวานก็ยังกำลังซ้อมอยู่
ๆอืม
นิดเดียวกันเลยอยากจะรู้ว่าคุณจะ
ครับผม
spoil อะไรได้
อ่ะ spoil ให้เมื่อวานนิดนึงแล้วกันเมื่อวานหลังจากเราสัมภาษณ์เสร็จนะพี่ เรากลับไปซ้อมร้องเพลงต่อ
อ่า
ถึงแบบดึกเลยถึงตีหนึ่งเลย
ถึงตีหนึ่ง เฮ้ย บอกเวลาด้วยนี่
บอกเวลาด้วยอะไรอย่างเลยแต่คือแต่คือเราเราก็แบบว่าอยากให้มันออกมาดีครับ
ซ้อม
ก็เลยซ้อมมันดึกทุกวัน แล้วก็ หวังว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนในแต่ละภาคครับจะได้รู้จักพวกเรามากขึ้น แล้วก็อยากเหมือนไปเยี่ยมเยือนท้องถิ่นบ้านเขาด้วยเลยครับ
เรามีความแบบว่าพอเป็นแต่ละภาคที่มันต้องแตกต่างกันแล้วเราต้องเตรียมอะไรยังไงแต่ละภาคแบบพิเศษยังไงบ้าง
ผมให้พี่เดาเลยแล้วกันว่าแบบว่าอย่างอาหารแบบ
<laughs>
ไม่ได้ไปดูด้วย
อ้าว
ภาษาต้องมาไหม
อะไรนะครับ
อะไรนะ
ก็อาจจะแบบปรับเนื้อให้เป็นภาษาแบบเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ให้ให้ไปเดาต่อแต่
อ่าอาจจะเป็นดนตรีอ่ะถ้าเราเดาได้แนวดนตรีแบบไปภาคไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมพูดแล้วคาดหวัง
แนวดนตรีเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
คาดหวังก็
แหลงอะแหลงอะ
ก็ไม่แหล่ดิแหล่อีสาน
แหลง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 
อ๋อแหลงอ๋อในภาคใต้อะแหลงแหลง แบบมีความทองแดงทองแดง
ภาคเหนือฟ้อนไหมฟ้อนไหม
<laughs> ข้าง
ก็สบายดีเจ้าอ่า
เอาน้ำพริกหนุ่มขึ้นไปเต้นบนเวทีเลยอ่ะภาคเหนือ
น้ำพริกหนุ่มก็ไม่ถึง
<laughs>
มันแซ่บตามอาหารแต่ละภาคเนี้ยเหรอ
ก็เรียกว่าจัดจ้านเลยดีกว่าพี่ใช่ครับ
เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะ
อ่า
อันนี้ไม่ธรรมดานะแพรว
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่ะเดี๋ยวจะขอถามอ่าของขุนถึงที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่พีพีมาหน่
ครับผม ครับ
ยเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงๆรู้สึกเอ็นดูพี่ๆเขาครับคือ ไม่คือในมุมเราอ่ะแบบเคยอ่ะเอ็นดูทั้งพี่และเอ็นดูทั้งเราแล้วกันคือเราเราเอ็นดูพี่เขาที่ที่เห็นพี่ตั้งแต่แรกอะครับคือตอนแรกพี่เขายังเหมือนเพิ่งปล่อยซีรีส์มาเพิ่งแบบเริ่มทำแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะจนวันนี้พี่เขาได้มีแบบเป็นคอนเสิร์ตคู่กันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเราเห็นเขาแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแบบร่วมงานกับเขามาด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบเขาก็ชวนเรามาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาจริงๆอยากขอบคุณพี่พีพี่กินด้วยแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนที่แบบว่าชวนชวนผมเข้ามาในมาเป็นส่วนร่วมหนึ่งในคอนเสิร์ตด้วยแล้วกันครับ
เหมือนเขาขาดไม่ได้เลยนะไปไหนต้องแบบต้องมีคนด้วยนะเขา
ก็เหมือนก็เหมือนกับอ่าหมูแคบหมูกับน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มอะฮะ มันก็ขาดกันไม่ได้พี่
ใครใครเป็นน้ำพริกหนุ่ม
ผมเป็นแคบหมูแล้วกัน
แต่ว่าแต่ว่าไวรัลที่ออกไปก็คือคลิปที่เราแบบจับมือกับพี่พี
โอ้ยก็คิดถึงก็ก็คิดถึงเดินจับมือเฉยๆแบบก็ครับเขินครับ
ไม่กลัวเจ้าที่แรงใช่ไหมเราจับมือไม่กลัวเจ้าที่แรงใช่ไหม
อะไรนะครับ ก็ก็กลัวครับ ครับผม
เราได้พลังหรืออะไรจากการที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตของ
อ่าเอาจริงๆขึ้นขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตพี่พีพี่กินก็เอาจริงรู้สึกเหมือนกลับบ้านเก่า รู้สึกว่าอ่าเจอทุกคน energy เวลาแบบผม bye bye เขามาอย่างเงี้ยหรือแบบว่าเล่นเล่นกับเขาเขาก็เล่นด้วย รู้สึกว่าอ่าแฟนคลับพี่พีพี่กินนะครับเป็นเป็นเป็นกลุ่มคนที่แบบรู้สึกว่าเขามอบพลัง energy ให้เราแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเราอยากเล่นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเลยแบบว่ามันได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบสนุกอะตอนนั้นไปกับน้องไทยใช่ไหมครับแบบว่าหลังจากลงมาจากคอนเสิร์ตแบบคุยกับไทยว่าไทยสนุกมากเลยว่ะแบบมันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบให้ให้แบบมวลความสุขกับเรากลับมาด้วยอะไร
อ่ะน้องพีมนะคะได้ไปดูด้วยเป็นไงบ้าง
ครับก็ รู้สึกว่าตอนไปดูก็เหมือนได้ไปเรียนรู้ได้ไปเรียนรู้ศึกษางานแล้วกันว่าแบบเออศิลปินแบบที่แบบ เป็นรุ่นพี่เราอย่างเงี้ยเขาทำงานกันยังไงก็แบบเราเจอพี่กิ้นอะไรเงี้ยพี่พีพีอย่างเงี้ยเราเล่นกันอย่างเดียวไม่ไม่ค่อยเห็นใน part ที่แบบเขาทำงานจริงจังเออพอไปดูเขาแบบว่าเออเขาคือศิลปินตัวจริง
เขาไม่ไม่ทำงานจริงจัง
คือแบบไม่เราสนิทกันไงเราก็แบบเจอกันเราก็เล่นแบบกับพี่กิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตามปกติครับอ่า
ผมก็แบบไม่ได้เคยมานั่งร้องเพลงกับแกแต่พอเห็นแกไปร้องเพลงบนเวทีก็เออเก่งอะไรเงี้ยศิลปิน
เดี๋ยวถามเราสองคนกันนะวันนี้ถึงบัสซิ่งที่ใกล้จะ อี พี สุดท้ายใช่ไหม
พรุ่งนี้
ได้ข่าวว่ามีตามรอยแปลรัก เออแล้วแถมก็มียังแถวแถวบ้านน้องพิมด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับภูภูเก็ตแถวใต้อะไรเงี้ย
ภูเก็ต
อ่ะยังไงสิ spoil นิดนึงใกล้แล้ว
ก็
ไป
ก็คือ
บาสไปบาส
ก็โอ้ยก็แบบว่าใครแบบเป็นแฟนคลับแปลรักหรือยังแบบยังไม่ move on จากแปลรักผมบอกเลยว่า BUSSING อี พี เนี้ย ฉ่ำ ฉ่ำแน่นอนพี่บอกเลยใครใครแบบรอคอยบอกเลยว่าวันเสาร์เนี้ยเตรียมแบบเอา
จะได้เห็นอะไรจะได้เห็นอะไร
คือบนโต๊ะเนี่ยเตรียมข้าวมาแล้วเปิดทีวีช่องแบบช่องวันสามเอ็ดรอเลยแล้วกินข้าวไปด้วยดูพวกเราไปด้วยนี่บอกเลยแบบข้าว
กับข้าวเป็นอะไรกับข้าวเป็นอะไร
กับข้าวอะไรก็ได้อ่ะหมูฮ้องหมูฮ้องก็ได้
หมูฮ้องหมูฮ้องนี่ ไปภูเก็ตกินหมูฮ้อง
หมูฮ้องก็ได้บอกเลยว่าข้าวมื้อนั้นจะเป็นข้าวมื้อที่พี่อร่อยที่สุดในแบบวันเสาร์นั้นเลยพี่
เออก็พูดไป
ไหมต้องเตรียมโอเอ๋
ก็ได้ครับถ้าพี่แบบสะดวกกินของหวานตามอะไรเงี้ย
ก็ได้ครับ ได้ แล้วแต่พี่เลย
อ่าแล้วทีมหลับเป็นยังไงบ้างพอได้ไปเยือนอีก
โอเคก็ ผมมาดูแปลรักอยู่แล้วใช่ป่ะอันนี้พูดเรื่องจริงดูแปลรักอยู่แล้ว เอฟ ซี พี่ขุนด้วยเมื่อก่อนแล้วก็แบบได้ไป
เขาเล่นเป็นอะไรเขาเล่นเป็นอะไร
บาสไงเออตอบเต๋นี่เขินเลย
อ่า
อ่ะก็ดีใจที่ได้ได้ไปทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบแสดงด้วยอ่ะ spoil อีกก็คือมันจะมีการแบบว่า เออแบบให้เราแสดงเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหมเราก็แบบไม่เคยเรียนการแสดง ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็มาแล้วพรุ่งเนี้ย <laughs> แล้วก็แล้วแบบได้แสดงอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยแบบอันนี้คือไปตามรอยเขาเลยไงแบบสถานที่เลยอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นเต๋ใครเป็นเต๋
ใครมันสลับกันไปอ่ะบอกอีก
มันมีแบบอุ้ย
<laughs> พอแล้วเหอะ
อ่ะ อ่ะน้องก็บอกว่าจะให้พี่ถามเรื่องวงแต่จนกว่าน้องจะ spoil
อ่ะ
ครับ
พี่รันอยู่ไหนพี่รัน
วงใช่ไหมฮะ ก็อย่างที่อัปเดตล่าสุดไปครับเมื่อวานเลยก็เพิ่งบอกไปว่าเรากำลังอยู่ใน process ที่เลือกอยู่ว่าเฮ้ยจะเอาทรงไหนจะเอาด้านจับจากไหนจะเอาสีไหน
เออ สีไหน อ่ะจริงตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานแล้วพี่
จริงครับ
แบบหมายถึงว่าคือแบบ
ได้แล้ว
ใช่คือพี่เขาไปโรงงานแล้วถามพวกเราแล้วเอาสีไหน
อ่า
อ่ะเราก็เลือกไปแล้วว่าสีไหน
เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
อ่ะผมเลือกสามคุณเลย
อ้าวผมเลขหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
เออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราได้ข้อสรุปว่าสีไหนอะไรผมว่ามันน่าจะแบบอยู่ใน process ที่แบบกำลังจะจะมาแล้วอะไรเงี้ยให้ทุกคนรอนิดนึง
มาแล้วจะมาแล้วอยากให้อดจออดอดจออดรอใจอีกนิดนึงอ่า
อดใจเหรอ
อ่ะสุดท้ายเนาะไหนๆเดี๋ยวซิงเกิลใหม่ที่บัสสิบสองคนใกล้ออกแล้วฝากเลยค่ะให้แฟนๆรอติดตามตลอดระยะเวลาที่จะปล่อย
น้องพีมไหมน้องพีมไหม
ก็อยากจะฝากถึงคนที่ โดนโกหกมาหรือว่าแบบชอบโกหกคนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกคนมาฟังนะครับ
อ่ะ
Liar วันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้ผมบอกเลยว่าบัสเนี่ยจะมาแบบที่ inner ไม่เหมือนเดิมแล้วพวกเราจะโตขึ้นแน่นอนก็อยากให้ทุกคนติดตามรอดูความแซ่บความเดือดความดุดันนี้นะครับ ครับผม
ครับก็ประมาณนี้ครับ